ถามเอาโลดเจ้า
เป็นจั่งใดปกปกติทุกๆงวดนี่ซื้อบ่
เออ
ซื้อ
ได้งวดนี้มักเลขรถเนี่ย
มักเลขรถ
อืม
งวดที่แล้วถูกบ่
เจ็ดสองนั่นเด็กถือ
เออ
ถือสองหลอด
เจ็ดท้องซื้อสองร้อย
เออทะเบียนรถเกียร์เก้าสองหกปิกอัพเรา
เจ็ดเก้าสองหก
แมน
เว้ยแม้มันจะออกเจ็ดเก้าบ่งวดนี่ผมมักเลยเจ็ด
งวด
ปิกอัพล่า
เจ็ดเก้า
อืมงวดมาเจ็ดเก้ากับกับเจ็ดหกหกเจ็ด
ออกดูดู เออ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหรือหกหกเจ็ด
เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เออ
งวดนี้นะ
ปิกอัพเราออกดูท้าไปตะปูเบิก
ฝันบ่ฝันบ่ฝันบ่ว่าสิซื้อเลขงวดนี้แต่ฝันบ่ฝันเกี่ยวกับรถบ่
เมื่อก่อนน่ะฝันอยู่ก็เลยบ่บ่ฝัน
บ่ทันได้ฝัน แต่ว่าสิซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
ดังไม่เก่งปิกอัพใช่
อ๋อ
ก็ตามมาตลอดเลย
อย่างนั้น
แต่หลวงพ่อเบิ่งในคลิปหลวงพ่อให้เขาให้เบิ่งบ่
บ่ได้บ่ได้เบิ่งแล้วลง
เขาให้ตัวเดียวเลย
ตัวใดลุงพลอยตัวใด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ด
น่ะ
เจ็ดเก้าตัวเดียวเขาหรอ
เก้า
ตรงกัน
อืม
บ่ให้บ่ตัวอื่นตัวเดียว
ครับ โอ้กินข้าวเป็นตาแซ่บเนาะมื้อนี้ได้หยังกินข้าวมื้อนี้
เรา เราถือดูแต่ว่าลางเที่ยเราก็บ่เหลือหลายบ่เหลือหลาย
มันเป็นทีมหนึ่งตัวเดียว
มักงวดนี้มักเลขใดเอาตัวมักแห้งที่ว่าเจ้าของมักแห้งไง
แม่ติ
ครับบ่ถือว่าเป็นหยังบ่ถือว่าเป็นหยังมักแห้งงวดนี้
ปู่ก็ตัวใดปู่
หนึ่งพฤศจิกานี่
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
มื้อนี้สามสิบแล้ว
วันที่สามสิบอ่ะ
สามสิบจุดสาม
แม่น
แม่มักแปดสามศูนย์เนี่ย
แปดสามศูนย์
อืม
สิซื้อบ่แปดสามศูนย์นี่
แม่พ่อซื้อเพราะว่าแม่บ่ซื้อเลขพ่อเป็นผู้ซื้อแม่เป็นผู้บอก
อ๋อ อ๋
แม่เป็นผู้บอกพ่อเป็นผู้
อ
แม่เป็นผู้บอก เพราะว่าแม่ปกติ
ซื้อ
แม่บ่มีกับดวงเลข
คือลางเที่ย งวดละหมื่นเลย
แม่สิมีแต่เงินพ่อถือมาให้
โอ้ ซื้อซื้องวดละหมื่นก็มี
กันยังว่างวด งวดเป็นหมื่นนั่น
อันถือ
ตัวใดพอ
อันถือร้อยอันอันถืออันถือร้อยหนึงเนี่ยเหยียบอยู่ทุน
อีกสองพันห้าหมื่น
อ๋อถือร้อยหนึ่งนี่อยู่ทุนเลย
เออ
โอ้แสดงว่าเล่นเลขขอจากโตในงวดนี้ตัวใดตัวใดที่มักมักบ่บ่
เจ้า เรียง
มาคุณพ่อมักตัวใดงวดนี้พ่อสิบอกได้บ่
คือเราว่าคิดกลับ
ไม่แล้วเลขรถมันเจ็ดเจ็ดเก้าสองหกเลขสี่ตัวนี่
เจ็ดเก้าสองหก
เออถ้าซื้อสี่ตัวนี่ก็ไปกับบ้านบ่เบิดเงินบ่ได้งวดละห้าพันบ่ได้ซื้อ
ล้าน เออล้าน
แม่นบ่
สี่ตัวก็ไปกับมัน
อ๋
เขาซื้อเลขตัวละร้อย
สี่ตัว
อครับ
เขาเล่นเลขหลายลูกตัวละร้อย
เอานะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ
เออ
ก็เป็นแนวทางนะครับ ในการลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็นำมาฝากกัน
คือว่าบ่ได้ซื้อ บ่ได้ให้มันซื้อหลายเพราะเสีย
เจ็ดเก้าสองหกแต่ว่าเลขสองหกงวดนี้เปอร์เซ็นต์อันสูงนะครับ เลขสองหก
น่ะ
อืมรถ
เจ็ดกับเจ็ดเก้านี่เปอร์เซ็นต์อันสูง
รถลอตเตอรี่ก็เบิดแล้วไปหาซื้อ
ดีเลย
ได้สองใบบ่
อืม
เขาบอกว่ามันเบิด
นางคอยเลย
ครับ
สองหกสองเก้า
อ๋อวันนี้มีโอกาสนะครับ มาร่วมบุญนะครับมาร่วมบุญ
สองหกสองเก้า
เดี๋ยวแม่สิฟังอัน
ก็แวะมากิน
ยอดประปามื้ออื่นแม่สิเขียนไว้
ข้าว อ๋อ ฟังหยอดประปาน้ำมืออื่น
เออเพราะว่ายามมีบุญกฐินจังซี่แม่สิมาเขียนมาให้พ่อ
ครับ
มันแดง
พ่อถือดูบ่แม่นคุยลูกอีหลี
อืม
ยอดยอดยอดกฐินมันแดงก็งาม
เออ
ยอดกฐินอยู่บ้านนี่ออกสูงหวดบ่
เอ้ยยอดกระถินมันแดงเนี่ย
อืม
โอ้แสดงว่าเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิเอายอดกฐินอีก
เก้า
นี่แหละนี่แม่เอาปากกาไป
บ่เลยตัวใด
เก้าสองห้า
นำกับสมุดแม่สิเขียนมานำมื้ออื่น
ยอดกระถินมันพื้อยังออกเลขเล่า
เพราะว่ามื้ออื่น
อืม
หกสี่สี่หกอ่ะ
แม่นบ่
อืมออกเลขเล่า
น่ะเห็นบ่
หกสี่สี่หกยอดกระถินมันพื้อออกให้เรา
แต่ตอนนี้เจ็ดเก้าสองหก
เออ เออดั ร้านพอดิ
เจ็ดเก้าสองหกนะครับเจ็ดเก้าสองหก
เออร้านพอมา บ้านพี่อาพันนี่ถือดูออกดู
สึกอูออกดูอีก
แมน
ออกเยอะถือมันตอนปีนั้นยัง
อืม
ถือว่ามันสองสามแสน
โอ
งวดนั้นให้งัน
้
แต่สมัยยิ่งลักษณ์เป็นนายก
งวดนั้นงวดนั้นไม่ได้ออกไอ้เก้าเจ็ดสองนะลูกสามตัวพ่อสื่อโตด
อืม
แต่กี้เราซื้อเลย
ถือทั้งสองโตถือทั้งโตด
งวดนี้สิซื้อเจ็ดเก้าสองหกไปผมก็สิซื้อ
เออ
แต่ว่าเจ็ดเก้าผมไปหาซื้อลอตเตอรี่กันบ่มี ผมหาแล้วมันบ่มี
หมดหมด
ผมผมไปจุดธูปมันก็ได้เจ็ดเก้าไหม
ต้องเอานานต้องเอา
หมด
ครับ
เลขกันใหญ่เฮาต้องเอาหวยอันเฮา
ครับ
มันจะอั้น
แต่พอข่อยเราซื้อหนึ่งแปดตลอดเลย
นะ อันก็เอาเอาเพิ่มมาลดนี่ล่ะ เอาเจ็ดหกไปใส่
ครับ
กลับเลยหัวกลับ
ก็นี่นะมันก็สอง
เออ
กลับหัว
ตัวนี่นะเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันก็เลขเดียว
ไม่ว่าอั่น คันแม่นเราบ่เล่นหลายโตบ่ลูกพี่อาพันนี่สิเฮ็ดให้พารวยเลย
อ๋อเฮ็ดให้พารวย
เราเล่นเลขหลายโตพอนี่เหลือหลายโต
อ๋อแสดงว่าซื้อรถมานี่มีแต่ได้โชคเลยตัวนี้
ไปหามากก็คือ
เออ ล่างบน คูณ เบิ่งติล่ะคูณไปเลย
ครับ
มอไซค์ขี่เก่งออกดู
ร้อยคูณร้อย
เฮ็ดงานเฮ็ดงาน
เออ
มอไซค์ขี่เก่งออกดู
บ่ค่อย บ่บ่ค่อยได้
ขั้นมาหา
ครับ
บ่ค่อยได้คือมันถือเลขเอาเลยบ่ค่อยเฮ็ดงานบ่ค่อยได้ปานใด
ถือเลขเอาได้เงินเลข
อ๋อส่วนมากได้เงินแต่ถูกเลขเบิ่งนี่ก็สิตัวเด้อเฮียนหลังบักใหญ่นี่เห็นบ่นี่เฮียนหลังบักใหญ่นี่
แม่น เออ พอเฮ็ดงาน เงินเฮ็ดงานพอเอาไปเล่นเลข
อ๋อ
บานพ่อถือเลข เอาเงินเลขมาเก็บไว้
โอ
บ่ตร้งๆบ่ได้บ่ได้ตัวนี่ถามหลานเบิ่ง
บ่ได้ตัวเนาะ เออ
แต่ไม่รวยแต่ก็ไม่จน
บ่รวยแต่บ่จนเนาะ
มี
แม่น
ครับบ่จน
กินมีใช้
จนบ้านเฮานี่จนบ้านซาแม่ก็พอ
ดอก
คนมีดวงคนมีโชคแต่บ่รวย
คนมีดวง
มีกิน
อ๋อ
แต่บ่ทุกข์
มีใช้
ครับ
อีหลีชาวบ้านเขาหูเบิด
อืม ครับ
บ้านพ่อนี่ก็เป็นคนซื่อเป็นคนแบบว่าบ่คุยโขงคนเป็นคนง่ายๆ
อ๋อ บอกง่ายๆรวยญ้อนดวงตัวนี้แหม
พูดง่ายๆลูกพอรับงานมานี่ทำบ้านบุญไม่ใช่ทำบ้านเอาเงิน
อ๋อเฮ็ดรับเหมาสร้างบ้าน
คือเลี้ยงลูกน้องลูก เลี้ยงลูกน้อง
ครับ
แล้วก็ทำบุญกับเจ้าของบ้าน
อ๋อเฮ็ดบุญ
คิดว่า เออรับหลังนี่แสนเมื่อสองแสนเมื่อแสนหาจะลดลงแสนหนึ่ง
ครับ
สงสารเจ้าของบ้าน
สงสารเจ้าของบ้าน
เจ้าของในผู้ละหาร้อย
โอ๊ย เดี๋ยวผมถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้ไปสร้างให้ผมหน่อยเด้อ
ดีได้ลูก
อืมสิเอาเลขตัวนี้แต่เลขตรงกันอยู่ครับ
เออตรง
ผมนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เขาบอกว่าบ้านนี้ดีนะครับ บ้านนี้ดีมั่งมีสีสุขนะครับ แต่ว่าทางเจ้าของบ้านนี้บอกว่าถูกนะครับ ได้โชคจากรถคันนี้นะครับ แทบจะ อือหือนี่นะครับ ทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถเจ็ดเก้าสองหกท่านใดท่านผู้ชมท่านใดชอบนะครับ ท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ ผมย้ำนะครับว่าตัวเลขทุกตัวนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ แต่ว่าเลขนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ เลขนี้เจ็ดเก้าสองหกเอาท่านผู้ชมก็ก็ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสมาทำบุญนะครับ มีโอกาสมาทำบุญกฐินนะครับ มีโอกาสทำบุญกฐินก็ได้มีโอกาสมาคุยกับเรื่องตัวเลขนะครับสำหรับคอเลขนะครับ คอเลขคอหวยนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าทำไมพูดแต่เรื่องตัวเลขนะครับ ผมจะว่าผมบ้าเลขก็ได้นะครับ ก็ก็ผมคนชอบซื้อนะครับผมคนชอบซื้อผมก็ต้องหาตัวเลขอยู่แล้วนะครับ จะให้ผมไปคุยเรื่องอื่นมันก็ไม่ได้นะครับสำหรับตัวเลขนะครับ คุณพ่อท่านบอกว่าจะซื้อนะครับเจ็ดเก้าสองหกนะครับงวดนี้ ซื้อกลับไปกลับมาสี่ตัวน่าจะหมดเป็นหมื่นนะท่านบอกว่านะน่าจะหมดเป็นหมื่นไปซื้ออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ เน้นย้ำนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสำหรับงวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ